ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมอส mossster นะคะ วิดีโอวันนี้มอสจะมาแชร์ ห้า สิ่งที่มอสทำนะคะ เพื่อกู้ผิวหลังจากที่ไปออกแดดมาอย่างโหดนั่นเองนะคะ ก็คือ five tips after sun care ของมอสนั่นเองค่ะ ปกติมอสก็คือชอบถ่ายรูปกลางแดดจ้าอยู่แล้วนะคะ มันจะแบบสวยขึ้นคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนักกว่าเดิมอีก ปกติมันก็จะ recover นะคะ ค่อยๆ กลับมาสว่างใสขึ้นด้วย rate ปกติของมัน แล้วก็อายุมากขึ้นเนาะ ผิวของเราเนี่ยก็คือต้องการความช่วยเหลืออย่างหนัก แล้วมอสก็ทำกิจกรรมที่มัน extreme หนักขึ้นด้วยนะคะ แบบออกแดดตีกอล์ฟเอ่ยนะคะ แล้ววันไหนจะช่วงนี้ลงใต้บ่อยมาก ไปดำน้ำค่ะทุกคน ผิวมอสจะรอดได้อย่างไรนะคะ ก็คือรู้สึกถึงความแบบว่าหม่นแสงแห้งกร้านไปทั้งตัวเลยนะคะ ก็คือรวบรวมหลาย ๆ สิ่งนะคะ ที่แบบว่าประโคมทำได้แล้วแบบว่าผิวเราจะกลับมาดูดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครสนใจนะคะ ออกแดดมาเหมือนกันหรือว่าอยากจะดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ อันดับหนึ่งข้อหนึ่งที่คิดได้พอจะผิวสวยนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยถ้าใครอยากผิวแบบมีออร่าอีกครั้งเปล่งแสงเปล่งประกายจะไปโอกาสสำคัญอะไรนะคะ ก็ต้องคอลลาเจนค่ะทุกคนคอลลาเจนมีอยู่หลายแบรนด์หลากหลายรูปแบบมากในท้องตลาดนะคะมอก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้เลือกที่แบบว่ามีประสิทธิภาพกันนิดนึงนะคะ ที่แบบว่าไว้ใจได้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรากินเข้าไปกับร่างกายของเราอะค่ะทุกคนก็อยากให้เลือกดีๆกันนิดนึงเนาะแล้วคราวนี้มอสมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบว่าชีดูแลตัวเองหนักมาก แล้วไปคาเฟ่กับนางเนี่ยแหละแล้วคือรับรู้ได้ถึงออร่าเวลาเดินเข้าไปอะค่ะทุกคนมอสเป็นคนที่ปกติไปกับเพื่อนสวยค่อนข้างที่จะบ่อยแล้วก็จะแบบคุ้นเคยกับการที่แบบอ่ะคนหันมามองความแต่งตัวใหญ่ของชนีนะคะ แต่ว่ากับชีคนนี้รู้สึกได้ถึงความแบบไม่ว่าหญิงหรือชายเพศไหนก็คือต้องหันมามองชีกันหมดเลยแบบว่าผมชีดำขลับผิวออร่าคือแบบ contrast พุ่งมาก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 นะคะก็แบบว่าว้าว power ของการดูแลตัวเองมันเป็นอย่างนี้ก็เลยถามชีว่า
เฮ้ย เคล็ดลับของเธอคืออะไรหรอ
แล้วหนึ่งในนั้นนะคะก็คือคอลลาเจนยี่ห้อนี้ค่ะ CHAME' Collagen Plus นั่นเองนะคะหมอเนี่ยรู้สึกแหละว่าแบบผิวมันแบบไปทั้งตัวเลย ก็ถ้าสมมติว่าจะอะไรก็คือเอาออกมาจากข้างในดีกว่านะคะ ก็เลยเลือกที่จะดื่มคอลลาเจน แล้วตอนแรกอะพอผิวเสียจากแดดหมอก็เลยเลือกเป็นสูตรนี้นะคะ สูตรสีชมพูมันจะเป็นคอลลาเจนอัดแน่นไปเลยค่ะ หมื่น มิลลิกรัมนะคะ ถ้าสมมติว่าใครไปออกแดดมาตัวนี้ก็คือเหมาะมากคือเติมซ่อมแซมจากข้างในอะก็จะช่วยได้มากในเรื่องราวของความแบบผิวชุ่มชื้น ผิวนุ่มลื่นนะคะ ใครแบบว่ากร้านจากแดดแห้งเหี่ยวหย่มจากแดดมานะคะ ตัวนี้ก็คือเหมาะมากๆสัมผัสได้ถึงความแบบว่าผิวมันเรียบลื่นขึ้นทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆ กลับมาแบบว่าเออดูหน้าตาดูเปล่งปลั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ซึ่งอาทางเราก็ว่าตอบโจทย์มาเห็นผลแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าไปดูที่ shelf อีกรอบหนึ่งว่าไหนมีอะไรมาช่วยนะคะ ก็แบบเป็นกำลังใจที่ดีอะคือเหมือนเขาทำแล้วเห็นผลมาก็เลยไปดูต่อนะคะแล้วก็เลยไปเจอกับสีม่วงต่อนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยคิดว่าตอบโจทย์ส่วนตัวมอสขึ้นไปอีกกว่าเดิมนะคะทุกคน เพราะว่านอกจากจะมีคอลลาเจนแล้วใช่ไหมอันนี้ยังจะมีไบโอตินด้วยค่ะไบโอตินเนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าบำรุงเรื่องเส้นผมค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าออกแดดทุกคนหน้าเรานะคะ ผิวเราก็โดนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่โดนไม่แพ้กันคืออะไรคะผมนั่นเองค่ะทุกคนก็จะโดนความร้อนมันก็จะเสียไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าลงทะเลแบบมอสนะคะ ก็จะเจอทั้งแบบว่าอาน้ำเค็มแล้วก็แบบคลอรีนต่างๆ เวลาลงใสนะคะ แบบผมก็จะร่วงได้ง่าย ไหนจะที่มอสแบบทำเคมีอย่างหนักต่อเนื่องกันอีกนะคะสระผมทีอ่ะคือแบบ กองเต็มท่อไปหมดเลยนะคะแล้วมอสเอาไปทานค่ะทุกคนแล้วก็พบได้ว่าเฮ้ยผมเราร่วงน้อยลงจริงๆเวลาทำความสะอาดห้องอะค่ะปกติแบบอู้ผมไดทีนี่คือแบบว่าเหมือนมีพรมส่วนตัวแต่ว่าพอกินไปแล้วก็พบจริงๆนะคะว่าเออผมเราอะมันมวลมันแน่นขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าผมแบบร่วงน้อยลงเวลาหวีเนี่ยอย่างนึงที่มอสรู้สึกว่าตัวนี้มาตอบโจทย์มากๆเลยนะคะก็คือเขาใส่คอลลาเจนไตรเปปไทด์จากญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นโมเลกุลที่สามารถดูดซึมได้เร็วอะค่ะทุกคนแล้วก็จะไปช่วยบำรุงให้รากผมเราแบบแข็งแรงลดการหลุดร่วงแล้วผมก็จะเงางามขึ้นด้วยนะคะก็รู้สึกว่าโอ้มันแบบครบองค์ตอบโจทย์ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat แล้วก็ไม่ใส่พวกน้ำตาลทรายเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือรสชาติดีมากๆในเรื่องของ performance อันนี้ก็คือ happy มากๆกินมาหลายยี่ห้อนะแต่ว่าบางยี่ห้อก็จะรู้สึกถึงความแบบอู้กลิ่นคาวปลาคือแบบได้กลิ่นจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีกลิ่นเลยค่ะก็คือเป็นกลิ่นแบบ fruity ปกติสีม่วงเนี่ยก็จะมีความว่าสดชื่นหวานนิดๆนะคะแล้วจะเปรี้ยวนำแล้วก็เป็นแบบบลูเบอร์รี่อะไรอย่างนี้แล้วก็ละลายน้ำได้ดีมากๆปกติมอจะทานกับน้ำอุณหภูมิห้องอยู่แล้วก็คือละลายได้ดีนะคะแต่ว่าเคยลองกับน้ำเย็นเพิ่มความสดชื่นก็ไม่มีปัญหาก็อู้คนทีก็คือละลายหมดแล้วก็คือที่ก้นแก้วก็ไม่ได้เหลือเป็นเม็ดๆปกติแบบบางยี่ห้อจะเป็นนะคะก็สามารถว่าดื่มได้หมดทั้งซองอะค่ะมันได้ซึมเข้าไปช่วยเราในทุกอณูรู้สึกคุ้มค่าเงินของเรานะคะแล้วถ้าสมมติว่าใครกินโปรตีนนะคะในตอนเช้าอะไรก็แอบใส่ได้ก็จะทำให้รสชาติโปรตีนของเราอะไรเงี้ย happy ขึ้นอีกเยอะค่ะเป็น refreshment drink ในแต่ละวันเลยนะคะแล้วก็ถ้าวันไหนอยากลดความอ้วนหนักมากแล้วหิวของหวาน คอลลาเจนค่ะซึ่งวันนี้มอก็จะกินให้ดูเลยเป็นสูตรสีม่วงนะคะด้านในก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะฉีกง่ายใส่แก้วได้เลยค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะว่ามีหลายยี่ห้อในตลาดให้เพื่อนๆได้เลือกมากๆเลยแต่มอก็คือไว้ใจยี่ห้อเนี้ยคือชาเม่เขาก็ดังเรื่องคอลลาเจนมานานเนาะแล้วก็คอลลาเจนเกิดใหม่ในท้องตลาดเยอะมากแต่ยี่ห้อที่จะอยู่คงทนนะคะน้อยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเอออันเนี้ยมอก็เลือกมาให้หนึ่งกลุ่มแล้วว่าเป็นยี่ห้อที่ไว้ใจได้แล้วก็มีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าสามารถช่วยเรื่องแบบลดการหลุดร่วงของเส้นผมทำให้ผมเกิดใหม่ได้ดีนะคะซึ่งมันเป็นแบบ sign ของความ youthful ดูเด็กอะค่ะใครไม่อยากดูเด็กบ้างคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชงในแก้วนะคะก็คือหาอะไรมาคนๆสักนิดนึงนะคะแค่นี้น้องเขาก็จะละลายหมดแล้วแต่ถ้าสมมติว่าในแก้ว shake อะไรอย่างเงี้ยก็คือยิ่งไม่มีปัญหาเลยค่ะ shake shake ปุ๊บเสร็จดื่ม Cheers ค่ะ มอสก็จะเน้นดื่มในตอนเช้านะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าตอนที่ท้องว่างอ่ะจะดูดซึมได้ดีสุดนะคะก็จะได้ไปทั่วร่างกาย และสิ่งที่มอสเห็นผลกับร่างกายนะคะก็คือว่าผิวโดยรวมเราอ่ะมันแบบดีขึ้นทั้งตัวค่ะคือการกินเข้าไปมันแบบช่วยตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วมันไม่ได้เลือกว่าแบบกระจุกที่หน้าอย่างสกินแคร์หรือกันแดดอะไรเงี้ยพอเราทาไปตรงไหนมันก็จะเห็นผลที่ตรงนั้นแต่ว่าคอลลาเจนดื่มปุ๊บดูดซึมฉีดไปทางกายค่ะทุกคนก็รู้สึกว่าเป็นแบบ magic ที่แบบเริ่มผิวสวยขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผิวมอสไวต่อแดดน้อยลงนั่นเองนะคะ ต่อให้แบบกินไปสักพักหนึ่งอะทุกคนแล้วพอไปเจอแดดอะผิวมันไม่ค่อยทรุดฮวบอะค่ะ ก็คือไม่ได้กลับมาแล้วต้องอู้เปลี่ยนเฉดสีรองพื้น ผิวมันเรียบลื่นชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มเด้งฟูขึ้นนั่นเองนะคะ แนะนำจริงๆสำหรับน้อง CHAME' คอลลาเจนนะคะ ที่ถืออยู่นะคะ เป็นกล่องเล็ก หนึ่ง กล่องมี สิบ ซอง แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครจะกินยาวๆนะคะ ก็เน้นสายคุ้มก็ซื้อกล่องใหญ่ก็มีค่ะ สามสิบ ซองจุๆกันไปเลยค่ะ อันดับ สอง ที่มอทำอยู่นะคะ สิ่งนี้ dry brush นั่นเองค่ะทุกคน หลายๆคนจะบอกว่าแปรงขนม้าหรือเปล่า ถ้าใครเคยเล่น Harvest Moon ก็จะคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ สิ่งนี้ดีไซน์มาเพื่อใช้กับผิวเรานะคะ มันเป็นแปรงที่จะช่วยในเรื่องราวของสครับในทุกๆวันของเราอะค่ะทุกคนเหมือนเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกนะคะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเรานั่นเองในตอนเช้าคือตื่นมาแล้วก็คือทำก่อนอาบน้ำเนาะแล้วก็จะช่วยเรื่องของเซลลูนะคะ ใครมีผิวเปลือกส้มเขาจะช่วยเรื่องราวของความแตกลายอะไรเงี้ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ สิ่งนี้มันค่อนข้างเจ็บนะ คือเพื่อนๆจะไม่สามารถแบบขัดถูอะไรอย่างนี้ได้ มันจะแบบเป็นการปาดยาวๆอะไรอย่างนี้นะคะ ฟึบฟึบแค่นี้คือเสร็จ จะทำตั้งแต่แบบขาขึ้นมาก่อนทุก stroke นะคะ เป็น long stroke ฟึบแปรงเข้ามาหาหัวใจค่ะ ถ้าสมมติว่าอะขาปุ๊บเราก็ฟึบนับหนึ่ง
สองแล้วก็คือเปลี่ยนทิศ
นะคะ เอาให้ทั่วหน้าหลังตูดเติดอะไรเราทำให้หมดเลยนะคะ แต่ว่าเว้นน้องสาวไว้นะคะ แล้วก็ตรงท้องอะไรก็ทำได้นะคะ ฟืบแปรงเข้ามาหาแบบหัวใจเรา แขนก็ฟืบนี้ฟืบฟืบยาวๆเข้ามาหาหัวใจเพราะเรากระตุ้นเลือดเราด้วยเนาะ ข้างบนที่มันอยู่เหนือหัวใจนะคะ ก็แบบแปรงลงเบาๆนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้ค่อนข้างจะแบบเจ็บนิดหนึ่งมอสนะคะใช้ของด็อกเตอร์บาบาร่าสเติร์มนะคะ แต่ว่าก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ สิ่งที่รู้สึกได้เลยก็คือทุกเช้าสดชื่นสดใสเหมือนเป็นการเร่งเราปลุกให้ตื่นเลยนะคะ แล้วก็เลือดมันแบบไหลเวียนดีขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากกลับมากระจ่างใสขึ้นเร็วๆนะคะทำสิ่งนี้ในทุกๆวันก็ช่วยได้ค่ะทุกคน แต่ว่าเรื่องราวของเซลลูผิวเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ยมอสไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นตามธรรมชาตินะคะ แต่ว่ามีจากการดูดไขมัน ซึ่งมันเรียบขึ้นไหมเนี่ยมอสยังตอบไม่ได้นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าเรื่องราวของผิวสากๆอะไรเงี้ยก็ลดลงค่ะ แบบตรงที่มัน rough skin ที่เราเท้าโต๊ะบ่อยๆนะคะ ก็ดีขึ้นค่ะทุกคน ข้อสามนะคะ หากันแดดคู่ใจค่ะทุกคน กันแดดเนี่ยมีเยอะมากๆมากๆมากๆอยู่ในท้องตลาดหลากหลายรูปแบบมากนะคะ แบบก็ต้องหาที่ชอบแล้วก็คือใช้ให้เป็นประจำนะคะ ยิ่งทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ระหว่างวันคือไม่ใช่แบบว่าเพื่อนๆทาตอนเช้าสุดหกโมงแล้วมันจะอยู่ได้ทั้งวันขนาดนั้นนะคะ มันไม่สามารถกันแดดได้ยาวขนาดนั้น ถ้าสมมติว่าสะดวกเติมก็เติมเถอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าใครลงนานนะยิ่งต้องเติมเลยค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น เพราะบางครั้งรู้สึกว่ารบกวน makeup เพราะว่า makeup เราก็สำคัญใช่ไหมคะ แล้วครั้งนี้ เพิ่งเจอสิ่งที่แบบว่าเออทางเราตอบโจทย์เลยคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบคล้ายๆกันนะ Solly นะคะเป็น Organic Antioxidant Sunscreen Mist ชื่อเขาคือ Perfection Mist ค่ะ สิ่งนี้กันแดดนะคะ มีค่ากันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 ก็คือเต็มอะค่ะทุกคน แล้วก็คือเป็นกันแดดที่มาจากออร์แกนิก ถ้าสมมติว่าใครกังวลเรื่องราวของแบบว่าสารเคมีนะคะ อันนี้ยิ่งไว้ใจได้แล้วที่ฉันเลือกใช้เธอนะคะ ก็คือว่าเรื่องราวของเนื้อด้วยนะคะ Let alone หน้าตาของเขาซึ่งแบบน่ารักอย่างแรงทำให้ดิฉันยิ่งอยากพกขึ้นมาถือแล้วสวยอะค่ะแล้วก็อยากฉีดโชว์เพื่อนแล้วนะคะ ก็พกไปทะเลอะไรเงี้ยก็ happy อย่างยิ่งด้วยเนื้อของเขาอะค่ะทุกคนมันทำให้แบบเราสะดวกกับการเติมมากเลยทับ makeup มาว่าก็ยังได้อะถ้าฉีดก่อน makeup มันแบบมันซึมดีเหลือเกินนะคะทุกคนนี่หัวสเปรย์นะคะ เหมือนน้ำหอมไหม อะไรอย่างนั้นน่ะ รู้สึกว่าเที่ยงเราจะต้องออกไปแบบเจอแดดแล้วนะคะ ก็ก่อน สิบห้า นาทีแล้วก็สักหน่อยค่ะอย่างมอสก็เอาไปดำน้ำมาด้วยค่ะทุกคนมันไม่ทำให้แบบหน้ากากมอสสลิปนะคะบางครั้งแบบ เออหน้าหน้ากากจะแบบน้ำเข้าอะไรเงี้ยแล้วยิ่งถ้าคนอาบแดดนะคะ ยังไงก็ต้องใช้ sunscreen นะคะ ไม่งั้นเราจะแบบว่า burn และไหม้นะคะ เมื่อกี้เรามีการผลัดไปแล้วนะคะ ก็ต้องป้องกันผิวจากการทำร้ายใหม่ของ sunscreen นะคะ เพื่อให้เราดู healthy จริงๆนะคะ ชอบสีแทนก็ได้แต่ว่าผิวโดยรวมต้อง healthy นะคะ แล้วก็ไกลจากมะเร็งผิวหนังด้วยค่ะ อันดับสี่นะคะคือการเร่งสร้างผิวใหม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรที่มอสทำตอนมีเวลาและเราอยู่บ้านทั้งวันอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากแบบเสียตังค์วุ่นวายนะคะ ขอแนะนำเป็นอันนี้ก่อน Eucerin Aquaphor นะคะ Body Ointment Spray ได้ใจดิฉันตรงไหนรู้ไหมคะ Accelerate Skin Regeneration ค่ะทุกคนก็คือเร่งสร้างผิวใหม่นั่นเองนะคะว่า
โอ้ยฟื้นฟูสี่ฟื้นฟู
แต่ว่าก็จะต้องบอกตรงนี้ว่ามันจะมี texture ที่เหนียวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราต้องการความแบบ เฮ้ย ช่วยหน่อย ตอนฉีดมาแบบแรกจะเย็นแล้วจะเหมือนเป็นน้ำค่ะ แต่ว่าพอเกลี่ยปุ๊บนะคะ จะเป็นแบบในเรื่องของว่า oil เลยค่ะ โอ้ย เนี่ย คือพอฉีดนะคะพื้นบ้านเนี่ยมันหมดเลยนะ แต่ว่านี่คือแบบเงาเลยค่ะแม่ คนผิวแห้งจะต้องถูกใจมากๆนะคะ ในช่วงที่แบบว่าผิวขาแห้งในหน้าหนาวอะ่ะ เออ นี่นะคะก็จะเห็นเลยว่าน้องเป็นออยออยนะคะ ฝั่งนี้ก็คือไม่ได้ทาก็จะต่างนะ มีความแบบว่าต่างเยอะนะคะ ถ้าออกจากบ้านไม่แนะนำ แนะนำให้ล้างตัวก่อนออกจากบ้านเลยเพราะจะเหนอะอย่างแรงนะคะ แต่ว่าเออถ้าสมมติว่าใครผิวแบบต้องการการเร่งสร้างใหม่จริง ๆ ก็คือแนะนำแต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มอใช้ตอนแบบว่าบำรุงอยู่บ้านจริงๆ ในช่วงที่แบบเปิดตู้เย็นมาแล้วมีอุปกรณ์ก็จะใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ในการแบบบำรุงผิวเป็น home mask skincare ตอนอยู่บ้านนะคะ สิ่งที่แบบเป็น base พื้นฐานที่ต้องมีก็คือโยเกิร์ตใกล้หมดอายุที่แบบเริ่มกินไม่ทันแหละก็จะเอามานะคะ ผสมกับว่า honey นิดนึงเพราะมันจะมีติดบ้านอยู่แล้วนี่ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะถ้าสมมติอยากจะเร่งให้มันมีกรดนิดนึงในความแบบว่าผลัดให้แบบผิวมัน bright ใหม่ขึ้นนะคะก็จะเป็นแบบเรื่องราวของเลมอนนะคะแล้วก็มะขามเปียกนิดนึงนะคะก็ตามแต่ที่เพื่อนๆมีสูตรเนี่ยก็คือกะกะเอาที่แบบผสมมาแล้ว consistency มันแบบใช่นะคะ ถ้าสมมติว่าเพิ่งออกแดดมาแบบจัดๆเลยนะคะ ก็เบามือหน่อยนะคะ กับในเรื่องราวของกรดผลไม้นะคะเป็นอะไรที่สัมผัสได้ถึงความแบบเออผิวนุ่มแล้วก็รู้สึกดีที่ได้ใช้นะคะ แล้วก็ ไม่ได้แพงค่ะ คืออะไรเหล่านี้มันมีอยู่ในตู้เย็นนะคะ แล้วทำแล้วก็แบบดีต่อผิวดีต่อใจก็ทำนะคะ อันดับสุดท้ายค่ะเป็นแอปนะคะ มอสโดยส่วนตัวเชื่อในการโหลดแอป จะทำอะไรโหลดแอปก่อนรู้สึกว่ามันช่วยกระตุ้นเราได้ดีมากๆเลยเพราะมันใกล้ไม้ใกล้มือค่ะทุกคนจะวิ่งโหลดแอปลดน้ำหนักก็หาแอปโหลด แต่ว่าจะใช้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะกินน้ำโหลดแอปมันช่วยมอสได้ดีมากๆนะคะ แอปที่ใช้คือ Water Reminder นะคะ ถ้ากินน้ำเยอะผิวเราก็จะสวยใสขึ้นเร็วมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะยิ่งให้เห็นผลเร็วๆแอปช่วยได้มากๆเลยนะคะ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้ track นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาดิฉันก็ทำได้ดีนะคะ มันจะช่วยเตือนเราให้กินน้ำเราก็สามารถกำหนดได้เลยว่าเราเป็นผู้หญิงน้ำหนักเท่านี้ส่วนสูงประมาณเท่านี้แล้วก็มี goal ในการกินน้ำเพื่ออะไรกินน้ำเพื่อลดน้ำหนักให้ผิวสวยอะไรเงี้ยก็กำหนดเลือกได้เขาก็จะแบบคำนวณมาว่าเราต้องกินประมาณนี้ซึ่งของมอสออกมาประมาณ สองจุดหก ลิตรนะคะแล้วก็ track ได้ในแต่ละวันอะตอนเช้าตื่นมากินน้ำไปกี่ มิลลิลิตร นะคะนี่อย่างเช่นนี่ add drink ให้ดูสมมติว่าเป็น water ธรรมดาสมมติว่าเป็น สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร add เข้าไปนะคะก็จะระบุเวลาว่าตอนนี้กินไปแล้วเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของจำนวนในวันนั้นที่เราต้องกินนะคะเราเชื่อหรือไม่มันเหมือนเกมที่ทำให้เราแบบอยากกินแล้วก็อยาก track อีกอะค่ะทุกคนเราก็จะกินกินกินบ่อยขึ้นมากๆแล้วมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆที่เราคิดว่าเรากินน้ำเพียงพอแล้วในแต่ละวันมันไม่เคยพอแล้วมันไม่เคยถึงเป้าเลยค่ะทุกคนมันก็เลยแบบว่าให้เราได้มีสติแล้วก็เฮ้ยดื่มน้ำอีกดื่มน้ำอีกนะคะทุกคนถ้าเราไม่ได้ดื่มน้ำธรรมดานะคะมันจะมีน้ำอยู่ในสิ่งอื่นๆที่เราแบบดื่มอยู่แล้วเนาะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าใครดื่มกาแฟอย่างเงี้ยก็จะเลือกได้อีกนะคะว่าสมมติว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรใส่น้ำตาลไหมนะคะก็จะสามารถ track ได้อีกว่าน้ำตาลจะเกินหรือยังนะคะในแต่ละวันแล้วก็ถ้าสมมติว่าอากาแฟยังไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยนะอย่าง red wine อะค่ะทุกคนเขาก็จะบอกเลยว่ามันจะทำให้เรา dehydrate อีกนะคะก็คือทำให้เราขาดน้ำให้เราแห้งอีกนะคะเท่ากับกิน red wine หนึ่งแก้วอะค่ะคือน้ำลดลงไป หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะคำนวณแล้วว่าเพื่อนๆวันนี้ดื่มไวน์ไปแล้วต้องดื่มน้ำเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะก็ realistic มากยิ่งขึ้นก็ทำให้เราแบบว่ากินน้ำได้ถึงจริงๆค่ะทุกคนแล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่าเสียเงินนะคะ <laughs> มันก็จะมีแบบว่ามากมายหลาย drink ให้เพื่อนๆได้เลือกเลยโดยส่วนตัวแล้วมอสก็รู้สึกว่าเขาตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะว่าแบบเออทำให้มอสอยากกินน้ำนะคะเนี่ยเมื่อกี้เราใส่ red wine ไปใช่ไหมมันก็จะบอกว่าตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์อยู่ในเลือดในร่างเราเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ ห้า สิ่งที่มอสทำอยู่เพื่อให้ผิวเรากลับมาเปล่งประกายสดใสนะคะ มีแสงออกมาจากตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครมีทิปอะไรนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวเพื่อนๆสวยขึ้น คอมเมนต์มาบอกมอสหน่อยด้านล่างนะคะ เป็นสังคมการแชร์นะคะ มันก็จะช่วยมอสได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ